ตึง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  เอเอเอฝากฝากถือหน่อยของเยอะ
เอ้าโอ้โห
คุณนำเลยคุณนำ
ไม่ปรึกษาพวกกูเลยเฮีย ช่วยกูด้วย
เข่าเข่าที่
ช่วยกูก่อน
ว่าเกิดการหลงทางว่ะ
โอเค
ไอ้ปุน
ยัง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  นี่นี่
พี่มึงช่วยเจอกูหน่อยพี่
ไม่ใช่เอเรากลับมาทางเดิม
โอเค
อย่าอะไร
ใช่จริง
เฮ้ยพี่น็อต พี่น็อตมึงอยู่ไหนกันวะ
ช่วยด้วยปุน
เฮ้ยเอทางนี้ทางนี้
ได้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 
เอ๊ะ
ขอช่วยด้วย
อ๋อพี่น็อต
เอ๊ะโอเคเรารอดเฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะลงเอ๊ะลง
พี่น็อต
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อเฮียตกใจไอ้สัส
อ๋ออ๋อ เอ๊ะ อ๋ออ๋อ
คือว่ามันได้ยินพวกเรา พี่น็อตวิ่งไปเลยครับวิ่งไปเลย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  วิ่งไปเลย ว้า มุราสกิ โตชิกิ อ้า โอ้โหแล้ว
ตึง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 
หยอกหยอกหยอก
ไอเด็กเหี้ย
กูนึกว่าตายอะไรเหี้ย
ไอเด็กเหี้ย ไอเด็กเหี้ย โอ้เบียร์ อย่าละกูมองอยู่กูมองอยู่เอ้ยเบียร์ถอยนะค่อยๆถอยนะ เบียร์มานี่เบียร์มานี่
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูอยู่กับมันทั้งวันเลยมึงมารับกูด้วย
โอเคโอเค เบียร์มานี่ ใครอยู่กับ
กูเองกูเอง
เห็นเดิน ยังเฮ้ยมึงอย่าเลิกมองดิ มึงลองกดกระดิ่งเอารัวดิเบียร์ ไอเบียร์รัวดิกดรัวๆเลยเบียร์ พี่น็อต ไอเบียร์ไอเบียร์ไปไหนล่ะ เบียร์ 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 Jingle bell jingle bell
Jingle bell
วางไว้
อันนี้คือที่ไหนอะ
อันนี้ที่ไหน
เฮ้ยที่ไหนอะเฮ้ย
เอ้ยที่ไหนวะ
เฮ้ยโอ้โหพี่น็อต เยอะนะเนี่ยไปดาวเฮียเลย
ที่ไหนวะเนี่ย
ไอเบียร์ map เฮียอะไรน่ะ
อะไรอะ
โอ้ยโอ้โหเลเวล S S S
โอ้โหแล้วเลเวล S ไอเบียร์
ประตูเนี่ย
เฮ้ยไอตัวลูกซองนี่ไอไม้ เฮ้ยไอปุนเจอตัวลูกซองปุน
อยู่ไหน
อยู่ข้างในอะชั้นสองเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเอา
เหี้ยอะไร
พวกก่อนไปเอาพวกก่อน
เฮียอะไรจะฆ่ามันเหรอ
เอาดิเอาดิปืนปืน
เดี๋ยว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 
ไปเอาปืนกันเถอะ
ไหนมันอยู่ไหน
มีหน้าประตู
ปืนอยู่ไหนตัวปืนอยู่ไหน
เจอยัง
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
อุ้ย
โอ้
ไหนมันอยู่ไหน
เฮ้ยเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วห้องนู้นห้องนู้นหน้าห้องน่ะ
หาหา หาเสามาหาเสา
แกดีแกดีแกดีโนตาอีกูกากัวแกบูเตล
พี่น็อตหุ้ยเหี้ย ไปยิงไปแล้วยิงไปแล้ว ไปหาทางหลบก่อนเหี้ย พี่น็อตตีตีตี
<laughs> กลับดีกลับ
เอ้ยไอ้ไอ้ไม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 ้อยู่โหวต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 
โอ้ยคุณแดง
กลับกลับกลับ
ไอ้เหี้ยอะไรคือ
ไอ้ไหมอย่าอย่าทำแบบนั้น
ไปคนละทางว่าแบบ
เออไปแยกแยกกันก็ได้ปะ
ไปข้างบนน่ะ
มีไปแยกแล้ว
ผมไม่มีหมวกครับแม่งคนมืดอ่ะ
เราอัปเกรดตัวละครได้ด้วยวะ
พี่น็อต
อุ้ยโอ้โหเข้ามาเจอเจอของเลยวะ หวีผม
อะไรวะ
ได้ปะผมได้ปะผมเก็บ
เฮ้ย ที่เป่าผมที่เป่าผม
โอ้ยังแพง
เฮ้ยพี่น็อตใช้ได้ใช้ได้
ไอ้ชี้มันเสียงดัง
พี่น็อตอ๋อ เฮ้ยเฮียอะไรอ่ะ
เฮ้ย
พี่น็อตประตู ทางหนีไฟ แค่มันมีทางออกหลายทางเหรอ
อุ้ยโอ้โหเฮียห้องห้องหรู
เฮ้ยโอ้โห ยิดแม่
เอาเฮียมาถึงได้ได้
เอาไอ้เฮียใครตายเอา
ได้ศพไปได้ศพไอเบียร์
เฮ้ยพี่น็อตโอ้โห
โอ้โหเฮีย
กลับกลับ ไปอีกทางหนึ่งอะ
เนี่ยทางเนี่ย
เอ้ยเนี่ยตรงนี้มีเป็ดพี่น็อตเจ็ดสิบบาท
เอ้ย
อยู่ไง
ไม่ใครจะรู้นะ
เอ้ยพี่น็อตพี่น็อตพี่น็อต
พี่ พี่ครับ พี่ฟก
ว่าฮะฮะ
ฮะ โอเคโอเคบอ
พี่ <laughs> กูได้ดูกูยังได้อยู่อ่ะยังได้อยู่
โอเค
อันนั้นใครอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมึงอ่ะใคร
ฮะ
เฮียอะไร
มึงมึงรอนะ
มีเฮียอะไร
ถ้ากูไม่กลับมาแล้วก็ลาก่อนเพื่อน
มึง สัตว์ เอเอไปดูจอเอ
พี่น็อตเจออะไร
มันงอก
ไปดูจอเอไปดูจอ
ไอ้หีกูกูกระโดดตก
ถ้ามันตายวิ่งกลับมาบอกเลย
เดินตัด
จอ
โอ้ยเฮียน่าจะตายห่าของจริงเหรอมีเสียงอะไรไม่รู้ข้างในอะ
ทำไมอ่ะ
หรอ
เว้ย
เออ
อยู่บนยาน
เฮ้ยมืดมองไม่เห็นเลย
ขึ้นมาขึ้นมา
ไอ้กินน็อตหลอกกูไอ้เหี้ย
พร้อมมันยัง พร้อมยังพี่ไปเลย
อย่าอย่า
โอ้
โหเฮีย กูกูเปิดไฟฮะ เราจะไปตรงไหนก่อน
ตรงนู้นมันเพิ่งซื้อของเองไอ้เหี้ย
เอ้ยเดี๋ยวนะเจอห้อง
ข้างล่างไม่มีอ่ะ
เจอห้อง ฮะ
เฮ้ยสตตตตรุตตรุ
สุดเลยสัตว์รู เอ๊ะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เฮ้ยเหี้ย เอะ สาม
ต้องอย่ามองมันเยอะ
ไอ้เหี้ย
หรอ
เอจะตายเอจะตาย ไม้เอาวะ
เจอเด็ก
เอาวะเนี่ยดูดอันเนี้ยเด็กเด็กหายเลย
ไม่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 เด็กอยู่หน้ากู
ดูดดิหายเลยเด็กหายเลย ดูดูดูให้หมดให้เต็มเต็มกราฟเต็มเต็มกราฟเต็มกราฟเต็มกราฟ
โอ้มึงอะโกโลโบโส
ไอ้เหี้ยนี่ก็ดูดยา
โอ้ยควันขโมง
เต็มกราฟ นี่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 คุยคุยปุ้นคุยปุ้น
ควันขโมง
เฮ้ยหน้ากาก โซ่กันหมดนะ โอ้
เหี้ยจะแตกเลยเหี้ย
ควรขโมง
เฮ้ยหน้ากาก
ไอ้เหี้ยฟินจนตัวระเบิดไอ้สัตว์
โซ่
ตายยัง เป็นปุ้น เป็นปุ้นตายยัง ศพมันล่องหนศพมันล่องหน ศพคุณล่องหน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคอสปริงคอสปริง
ไอ้ขอบคุณครับพี่เสกพี่เสก
สามร้อยเก้าสิบสี่
เราต้องได้พันหนึ่ง
เรามีแล้วสามร้อยยี่สิบ
ต้องได้พันหนึ่งอ่ะ เราต้องการพันหนึ่ง
พันหนึ่งเลย
ถึงจะคุ้มอ่ะเอาก็ถ้ามันลงมัน
เรามีแล้วสามร้อยยี่สิบ
มันซื้อมันซื้อคือมันซื้อห้าร้อยอะล่ะมันลงแล้วแค่รอบ
กลับแล้ว
ขอห้าร้อยขอห้าร้อยรอบนี้ขอห้าร้อย
ไอ้ฟุกไอ้ฟุก ไอ้ฟุก
ให้ใครปีศาจ
โมโหลากา
เฮ้ย ปุ้นโมละ
ไหน เฮ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยอย่างว่าไอ้แบบ
ช่วยด้วย
อะไร
กุญแจ
พี่พี่พี่
โอ้เฮ้ อ้า
ไอ้เหี้ย รีบไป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 
ทำไมมันถึงมีรังผึ้งอยู่หน้าประตู
โกโจโกโจ
เอ่อมีคนใส่หน้ากากอะ
เบียวรังผึ้งยัง
ไอ้ก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่เบียวรังผึ้งยัง
เหี้ย
เอายังจะไปยังเอายังเบียร์
เนี่ย เลือดกูแดงอะ รอดู
แล้วกลับมา ไปเลยวะ
อย่าเพิ่ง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวมันวาร์ปเพื่อนมาได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ของตก
ไอเบียร์เอ้ยไม่ใช่ไอเออะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเอสวมหน้ากากหรือเปล่าวะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ย สวัสดีเพื่อน เริ่ม bro เฮ้ย
อ๋อพี่รถเอาเอาไอ้
พี่น็อต
ฮะ
กูเดินเข้าห้องไปอ่ะมันหลบอยู่ตรงมุมห้องอ่ะ
เฮ้ยหน้ากากใครลอยอยู่นะ มันมีมันมีเชี่ยมันมี
วิ่งมาให้ของของ
โอ้ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ย
โอ้ยเชี่ยห้อง
มีอะไรเฮ้ยตรงนี้มีของ
หมดแล้วหมดแล้วไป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 
หมดแล้ว
เฮ้ย ไอ้เชี่ยพวกมึงไปไหนกันเนี่ย
อืม
เฮ้ยใครมีพลั่ว ใครเอาพลั่วมา ใครวิ่งเร็วยังอ่ะ โอ้ยเอ้วิ่งอย่างไว
ไม่พูดไม่จากันเลยนะเดี๋ยวนะ
โอ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่ไม่เฮ้ย
แต่เริ่มเลยเหรอวะ
เฮ้ยสวัสดีครับ
กอดหน่อยกอดหน่อย
เฮ้ยหนีมันดิ
ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไร
ฮอตกูทำไม
โหเพื่อน โห
ว่าไงเบียร์
โหเพื่อน
ว่าไงเบียร์
เห็นกูเป็นตัวอะไรตอนนี้
เบียร์มันก็ยังปกติอยู่นะ
กูเดินไม่ได้เพื่อน
ทำไมเพื่อน
โอ้ my
เฮ้ย
ไอ้ไม้
เรือโดนไอ้เหี้ยนี่เหรอ
เออกูกูโดนหน้ากากอะที่มึงไม่ได้เต้นกับมึงไงอะไรกูอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยสวัสดีครับ เต้นเต้นเต้นด้วย
แล้วมันสู้ไงไอ้ตัวนั้น
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้
โอ้โห
เอาเหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เหี้ยในยานไม่ไม่รู้เรื่องเหี้ยเลยเลย
ซาลามอะลัยกุมวะอะลัยกุมวะ
เฮ้ยช็อต
เอ้ยอย่าไปตีมัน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 มันไม่ทำอะไรเรา
ชัดทำมันนี้ทำมันนี้
มันไม่ทำอะไรเรา มันไม่ทำอะไรเรา
กูอยากทำอ่ะ
โอ้ยเหี้ยนี่
ตัวเหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ยนี่หาปัญหาให้สัส
แบตเตอรี่แบตเตอรี่ เฮ้ย
เอา
เออ
คุณ
โอ้ยเหี้ย ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไอ้ปุนไอ้ปุน
ใครร่วงใครร่วงกูบอกแล้วอย่าไปทำมันนี้อ่ะ
แต่กูอยู่บนยานฮะ
โคโคต้าทายนะเพื่อน ถูกต้อง
หุบพ่อมึงสิ
เอาคุยไปด้วยเบียร์
บรอบรอคำบรอบรอ
ต้องกลับไปทางนั้นอ่ะพี่นะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวอันตรายพี่ มาดูนี่ ของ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 ฮัลโหลฮัลโหลพี่
อยู่ที่ทาง
มานี่มานี่มานี่
ใครมีพวก
ไม่มี
เหี้ยอันตราย
ไม่ไม่มีใครเอาพวกมาเลยเหรอ
อุ้ยอื้อหือมันมาละ อ๋อแล้วแล้วคนวะ
ตัวอะไร
พี่น็อตพี่น็อตวิ่ง
อุ้ยเหี้ย
แต่ที่
เฮ้ยเฮ้ยสัตว์ เฮ้ย
ไปกินบ้านไปกินบ้าน
ฮะ
อร่อย
เฮ้ยเบียร์เพื่อนมึงอะ
เฮ้ยโอ้ยเหี้ย
ไอสัตว์เอ
เหี้ย้
ยไอสัตว์เอ้ย เบียร์ไอสัตว์มันเฮ้ย ไอเหี้ย
มองมองอยู่
เบียร์แบบนี้ดิไอสัตว์เฮ้ยไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์ มองอยู่ปะมองอยู่ปะ
มองอยู่มองอยู่มองอยู่
ถอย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  อุ้ย
ลงไปแล้ว
ไอเบียร์ทางไหนลงถอยหลัง
นี่นี่เออ
ถอยหลังถอยหลัง ทางนี้ซ้ายซ้ายซ้าย ไอเบียร์ไอสัตว์ เฮ้ยไอเหี้ยพ่อ